สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทิ้งภาพหมอลำสาวสวย ยืนขายมะละกอริมถนน ชีวิตล่าสุดไก่ปริศนา ทิ้งภาพหมอลำสาวสวย เปิดท้ายขายของ เป็นอดีตนักร้องหมอลำ นักแสดงชื่อดังรุ่นใหญ่ ไก่ปริศนาวงศ์สิริ วัย 63 ปี หลังจากผันตัวเองทำอาชีพด้านเกษตร จนต้องนำมะละกอที่ปลูกจากสวนออกมาขายริมถนน โดยไก่ได้มีการไลฟ์สดขายมะละกออยู่บนถนนแห่งหนึ่ง มีคนในวงการช่วยแชร์เป็นจำนวนมาก ระหว่างที่ไก่ไลฟ์สดขายของมีการบอกว่า ตอนนี้ได้นำบักหุ่งฮอลแลนด์ออกมาเปิดท้ายขาย โดยนำมาจากสวน ของขายยากมาก จำเป็นต้องออกมาขายมะละกอแบบนี้ และในขณะที่ขายของมีการร้องเพลงหมอลำเป็นช่วงๆ งานนี้มีคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆ เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ